สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องของพีทเหมือนเดิมนะครับวันนี้เอารถครอบครัว นะหรือว่าเป็นขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านนะครับมารีวิวให้กับ FC ได้ดูกันนะครับเผื่อว่ามีใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะอยากได้แบบอเนกประสงค์ราคาผ่อนไม่แพงนะฮะ ก็ มาดูคันนี้กันก็แล้วกันนะครับสำหรับ FC ในช่องของพีทพาชมนะฮะ คันที่ผมเอามารีวิวนะครับเป็น แบรนด์ของ Honda นะครับยี่ห้อ Honda เป็น honda mobilio นะครับปี 2014 คันนี้เปิดราคา 349,000 บาท นะฮะเป็นรถสไตล์มินิ MPV นะครับสไตล์รถครอบครัวสไตล์พ่อบ้านแม่บ้านนะฮะ เพราะอะไรเพราะรถคันนี้พื้นที่ใช้สอยภายในมันกว้างนะฮะแล้วก็ ด้วยตัวของรถเองเนี่ยบุคลิกของรถเนี่ยมันไม่ได้เป็นรถสูงนะฮะดังนั้นถ้าเรามีลูกเล็กนะครับมีผู้สูงวัย นะที่จำเป็นต้องเดินทางไปกับเราหรือว่าไปเที่ยวสายแคมปิ้งนะผมก็มองว่ามันเหมาะนะครับ มาดูรายละเอียดกันก็แล้วกันนะครับคันนี้นะเผื่อใครที่อยากดูรายละเอียดหรือว่าหาข้อมูลนะครับรถสักคันหนึ่ง นะร้านเรานะครับตั้งอยู่ที่ถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับถ้าใครสนใจอยากเดินทางเข้ามาดูรถจริงก็ โทรเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 096-1499985 นะครับ ติดต่อพีทเลยนะครับติดต่อพีทเลยนะ คันนี้นะครับเป็นปี 2014 เปิดราคา 349,000 บาทก็เรทผ่อน 6,000 ถึง 7,000 นะและเป็นปีใหม่ด้วยนะปี 4 นี่ก็ถือว่าไม่เก่านะครับ นะได้ล้อแม็กนะครับ นะรูปร่างหน้าตาเขาก็ยังทันสมัยอยู่นะครับได้เป็นล้อแม็ก นะครับ นี่ใส่ยางนี้ก็ ยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างสวยด้วยนะดีด้วยเงียบด้วยนะครับประหยัดด้วยนะยางตัวนี้นะครับ ขอบ 15 นะครับดิสเบรกหน้านะฮะ รายละเอียดของตัวรถเนี่ยผมรับประกันเลยนะครับเพราะว่ารถนี่สวยบางเดิมนะครับสีขาวคันนี้ยังไม่เคยทำสีนะครับเป็นสีขาวโอโม่โรงงานเลยและคันนี้นะครับฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยนะครับนะมากับรถเลยนะครับสวยๆเลย นะครับ เสาอากาศแบบครีบฉลาม นะ รูปทรงค่อนข้างโอเคเลยผมก็มองว่ามันสวยแหละนะครับนะสไตล์มินิ MPV นะในกลุ่มของรถมินิ MPV นี่ผมก็มองว่าคันนี้มันสวยแหละนะครับ Honda นี่สวยราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับปี 2014 เนี่ย 349,000 บาทนะ ดูรายละเอียดด้านหลังเนี่ยได้เซ็นเซอร์นะครับ2ตำแหน่งเซ็นเซอร์ถอยนะ ดูพื้นที่เยอะขนาดไหน นะครับดูพื้นที่เยอะขนาดไหนนี่ผมพับเบาะให้ดูนะครับเนี่ยขนาดยังไม่พับเบาะนะครับมันเหมาะกับครอบครัวที่ชอบไปปิกนิกชอบไปเที่ยวแคมปิ้ง นะ ใส่ของไปได้เยอะ เหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขาย หรือว่า ขายออนไลน์ที่ต้องจำเป็นต้องส่งของเองนะฮะไม่ได้แบบว่า จ้างขนส่งอะไรนะครับ ก็เหมาะ นะฮะเพราะว่าพับเบาะไปในหัวมันกว้างมันเหมือนได้กระบะเลยนะเนี่ย นะและด้วยตัวรถเองเนี่ยนะครับปี 2014 มันก็ยังไม่ใช่รถเก่านะ ได้กว้างด้วยได้คือมันอเนกประสงค์นะครับตัวนี้ถาดแถมไปให้เลยพร้อมนะฮะ โครงสร้างหลักที่ผมบอกว่ามันสวยก็คือมันเดิมนะเนี่ยนะครับ มันไม่ผ่านการทำสีมานะรถไม่ชนนะครับไม่ใช่รถชนไม่ใช่รถจมน้ำนะเม็ดอาร์คสวยๆ นะตัวนี้ก็รับประกัน นะฮะ รูปทรงมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับดูทันสมัยขึ้นด้วยแหละนะครับปี 2014 นี่ก็ถือว่าทันสมัยแหละในรถสไตล์กลุ่มเดียวกันนะ ฮะ Honda เป็นแบรนด์หลักๆเลยนะครับในบ้านเรานะ ภาพบอกขึ้นมา พื้นที่ดูนะครับเนี่ยยังเหลือตั้งเยอะนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่นั่งได้หมดนะครับ นะไซส์เล็กไซส์ใหญ่นั่งได้หมดเลย นะอันนี้คือด้านหลังนะฮะ สวยๆ นะ ไม่ประมาณ 140,000 นะครับไม่ 140,000คันนี้ใช้มานะครับ 139,000 ก็ตีว่า 140,000 ก็แล้วกันนะฮะเหลือไม่เยอะในส่วนของ รายละเอียดนะครับของเหลวถ่ายให้ใหม่หมดนะครับรีเซ็ตเลยนะครับตัวนี้ดูแลให้ดีพวงมาลัยก็หุ้มหนัง นะครับเดินตะเข็บให้สวยๆเลยนะครับอันนี้คือสเปคเขานะฮะ วิทยุติดรถก็ สามารถเชื่อมต่อ USB AUX FMM นะฮะแอร์ปรับมือ คันนี้ก็แอร์เย็นด้วยนะครับ เนี่ย มีไล่ฝ้ากระจกหลังให้นะครับ DC Power Outlet 1ช่องเกียร์อัตโนมัตินะครับมีโหมด DSL นะครับ มี SL เอาไว้ ขึ้นเขาลงเขาลงทางลาดชันประมาณนี้นะครับ สไตล์นี้นะครับสไตล์ของรถ ที่มัน เน้นในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะ อาจจะไม่ได้หรูหรานะครับคือเขาโชว์จุด ที่ขายจริงๆเคยตัวขายจริงๆเลยก็คือพื้นที่นะครับรถคันนี้นะครับหรือว่ารถรุ่นนี้เลย นะเขาโชว์พื้นที่ ว่าพื้นที่เนี่ย เยอะพื้นที่กว้างพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์เยอะกว่าอันนี้คือจุดเด่นของรถรุ่นนี้เลยนะครับ แต่คันนี้เนี่ยจุดเด่นเลยก็คือนอกจากจะสเปคของโรงงานแล้วยังมีความสวยความงามความเดิม นะครับเป็นรถโครงสร้างหลักเดิมๆเลย นะบอดี้สวยไม่มีชนหนัก นะฮะ ราคาก็ไม่แพงนะครับ 349,000 บาทกับปี 2014 ผมว่าคุ้มนะครับ ก็ลองหาข้อมูลดูนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้ก็โทรเข้ามาหาผมได้นะครับ 096-1499985 คันนี้มาดูรถจริงได้ที่ถนนอ่อนนุชลาดกระบังนะครับ ตรงข้ามโรงพยาบาลสิรินธรสำหรับคลิปผมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับให้กับ FC ทุกท่านได้ดูกันก็แล้วกันนะครับเผื่อใครที่หาข้อมูลอยู่นะครับเผื่อใครที่หาข้อมูลอยู่นะก็แวะเข้ามาดูนะครับคันนี้สวยคันนี้สวยนะครับฝากไว้ที่นี้ก่อนนะครับ ช่องทางการติดต่อช่องเดิมนะครับ เบอร์โทร นะวันนี้สวัสดีครับ